เอาสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม วันนี้ก็มาแวะหา Volvo นะครับอ่า อี ซี สองหนึ่งศูนย์ ดี วันนี้ต่อครับอ่าอันนี้ก็เพิ่งต่อคลิปแรกไปมากๆนี่มาต่อกันอ่าคลิปที่สองของแก คันนี้ก็โอ้โห ชั่วโมงวันนั้นก็อยู่ที่ประมาณ สี่พัน นะครับอ่าที่แกบอก รถก็ประมาณสามปีกว่าๆบอก แล้วก็ใกล้จะเป็นไทยเลยนะครับอ่ะในหัวบอก นี่ก็เป็นงานวิ่ง งาน ถม อ่าคิดเป็นคันครับตอนนี้นางงานจะเอา สามสิบห้าคันอ่า สามสิบห้าเที่ยวนั่นแหละ อ่าก็จะได้คนละหก เที่ยวอ่าวิ่งกันห้าคัน ห้าเที่ยวหกเที่ยวนะครับอ่าตก คนละ นี่ก็น่าจะเข้ารอบที่ห้า นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเหลืออีกนิดเดียว เมื่อกี้ก็เป็นสองสี่อ่าวิกเตอร์ก็ออกไปแล้วนะครับ นี่ก็เป็นอ่าเก้าห้าหรือเปล่าคันนี้ ในเจเหมือนกันครับหรือว่าสองร้อย อืมอันนี้เจอดินด้านนะครับ อืมก็ยังเข้าอยู่นะครับ ก็แรงอยู่เหมือนกันอ่าสี่สูบ เทอร์โบ common rail คันนี้อ่าร้อยหกสิบเจ็ดแรงม้านะครับอ่าถ้าจำไม่ผิดนะครับ อืมวอลโว่นี่ก็สุดเหมือนกัน แต่ถ้าเปลี่ยนฟันนี่ผมว่าโอ้ใส่แบบฟันแหลมหน่อยนะครับ เหมือนแบบแคทนะครับก็น่าจะ เจาะเข้ากว่านะครับแต่ว่ามันจะหมดเร็วหน่อยนะครับถ้าใส่ฟันแหลมนะครับ เพราะว่าเหล็กมัน นิดเดียวครับมันบางมันแหลมอ่า ก็สองวันก็น่าจะต้องเปลี่ยนนะครับถ้า แบบแคทนี่ก็ใส่แบบวอลโว่นะฟัน ของแกก็จะเป็นแบบ บางๆหน่อยนะครับ ใหญ่นิดนึง อืมแต่ว่าเจาะเข้าอยู่นะครับ อืมเจอดินดินดินแข็งครับดินด้านอ่ะเป็นเนื้อของภูเขาครับ ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเนื้อ อ่าเหมือนอ่าเขาเรียกว่าอ่าเหมือนกระดูกครับกระดูกกระดูก โอ้โห ปั๊มยิงครับเมื่อกี้ โอ้ ชีดชีดชีดเลยเมื่อกี้ อืม รถใหม่ก็ อ่า ก็สบายนะครับ อ่า แรงก็ไม่ตก อืม ผมเมื่อกี้น่าจะอยู่ข้างหัวเก๋งสักหน่อยครับ สักคลิปหนึ่ง แต่ว่าดูทรงแล้วเมื่อกี้ลมมัน อืม ปลิวมาหาตัวรถแล้ว ก็เลยขี้เกียจอยู่ครับฝุ่น อ่า เดี๋ยวเอาไว้วันหลังครับ อ่า ถ้ามีโอกาส เดี๋ยวลองมาดูมุมข้างหัวเก๋ง กันสัก คลิปหนึ่ง อ่า ของ Volvo อืม เมื่อกี้ก็ ศูนย์จุด เก้าสองเก้าสาม นั่นแหละครับ อ่า ตรงมาตรฐาน อืม อืม ก็ยังเยอะอยู่ครับ อ่า เอาได้อีกครับ ที่เขาเหลือตัด ไว้ก่อนหน้านี้นะครับ อ่า นี่ก็เป็นสองสี่เหมือนกัน จุดเยอะ นี่ก็บรรยากาศบริเวณ อ่า รอบบ่อนะครับ อืม นี่ก็เคลียริ่งก็น่าจะเอาได้ครับ เป็นทางอยู่ครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อืม นี่ก็มากับฟูโซ่ครับ อืม คันนี้ หกล้อฟูโซ่ อืม อันนี้ก็จาก อ่า บ่อก็ไปที่ถมก็ประมาณ ไม่ไกลเหมือนกันครับ อ่า ถ้าตีตรงๆก็ ประมาณ สองโล สามโลครับ อันนี้ก็มันต้องอ้อมครับ ออกจาก บ่อไปทางมันก็ไกลหน่อยนะครับ อืม โอ้โห ดูครับใส่ นี่นับเป็นคันครับ อ๋อ ก็ยังบรรทุก อ่า ใส่ แบบเต็มเหมือนกันนะครับ อืม โอ้ นี่ก็เอาใจชาวบ้านหน่อยนะครับ เป็นคันก็ อ่า เยอะเหมือนกัน อ่า ไม่ถือว่าไม่ อ่า ไม่ด้อยครับ อ่า ไม่เอาเปรียบครับ ชาวบ้าน อ่า เขาจ่ายตังไปเราก็น่าจะให้ อ่า แกหน่อยนะครับ หัวสอง อืม อ่าโอเคครับให้สัญญาณออกแล้วครับ อืม อืม อ่าอันนี้ก็มาอีกคันนะครับคันสุดท้ายอ่ารถร่วม อ่าไม่ใช่นะครับอ่านี่ก็เป็นของแกเหมือนกัน วิ่งก็ห้าคันเมื่อกี้อ่าเป็นวิกเตอร์สามครูเซอร์หนึ่งแล้วก็อิซูซุหนึ่งอ่าเป็นห้าคันนะครับอ่าวิ่งอ่าพอดีเลย รถใหม่ๆทั้งนั้นนะครับอ่า สุดสภาพครับอืม มาลุม อ่ะมาอยู่มุมด้านหลังของตัวรถ ให้ได้ที่หลากหลายหน่อยนะครับ ตักใส่หกล้อนี่ก็อ่ะแป๊บเดียวเองนะครับอ่ะโอ้ไม่เหมือนใส่สิบล้อนี่ โอ้กว่าจะเต็ม บางทีเจอแบบแข็งๆก็โอ้ปาไปเกือบสิบกว่านาทีได้ ดูว่าเจอดินดานนะตรงนั้นที่ถ่ายเมื่อกี้ แต่ว่ายังเข้านะครับรถอ่าไม่มีร้องเลยครับปั๊ม รถใหม่ด้วย ไม่มีปัญหาเลยนะครับ อืม อืม สามปี สี่พันกว่าชั่วโมงอ่าถือว่าใช้งานตลอดเหมือนกันครับอ่าถ้าตีเป็นการทำงานครับ อืม เดี๋ยวจะลองแวะไปอ่าของประมวลผลการช่างครับ สักหน่อย ผมวิ่งอยู่วันนี้ เดี๋ยวหลังจาก คันนี้ออกครับเดี๋ยวผมก็จะขอจบด้วยอ่าฟูโซ่คันนี้นะครับ โอ้โห โอ้ ยังนิ่งๆอยู่ครับ โอ้ อืม แม่จัดหนักนะครับ งานคุณภาพก็โห เขาก็จะจ้างเราตลอดครับถ้าทำงานแบบมีคุณภาพ โอ้ อ่าโอเคนะครับ ผมก็จะขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนครับอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ โอ้ออกก็ออกก็ครับ สบายครับ อ่าโอเคนะ